กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมนะคลิปในวันนี้ของเราจะเป็นเกม seaofthieves อีกเช่นเคยนะทุกคนแล้วผมบอกเลยนะฮะพวกผมเนี่ยกำลังจะตีบอสนะฮะแล้วทีนี้มันคือแบบมั่วมากทุกคนมีโจรสลัดเจ๊กมาปล้นเรานะทุกคนแล้วเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้เลยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยจะมี2ตอนนะทุกคนตอนแรกจะเป็นการปะทะกับคนจีนส่วนตอนที่2พวกผมจะไประบายอารมณ์กับโจรสลัดคนอื่นนะ <laughs> หลังจากที่บวกกับไอ้เชี่ยโจรสลัดเจ๊กไปนะทุกคนนะโอเคไม่มีอะไรละ enjoy กับคลิปนะครับผม ถ้าตัดเสาเรือไม่ได้ก็ทุกอย่างก็จบครับผมครับ
ไอ้เหี้ยกะโหลกเกะกะไอ้สัตว์ เห็นแล้วผมยิงเร็วอยู่
โอเคโอเค
โอ้ยบอสเกะกะไอ้
<laughs> มาแล้วปุ๊บปั๊บ
ไอ้บอสอยู่ฝั่งไหนเนี่ย จะจมมันได้อยู่แล้ว ไอ้เอ้ยพี่รักผมโดน
ปั๊บกลับมาเรือได้ปะ
ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เชี่ยเรือผีไอ้สัตว์
แป๊บนึงมาหา ทางกลับอยู่หาทางกลับอยู่หาทางกลับอยู่
เดี๋ยวผมวนไปรับผมไปรับ
แป๊บนึง ไม่ต้องผมมีเงินผมมีเงินผมมีเงิน
โอเคโอเค
ผมมีเงิน ไอ้ เฮ้ย กูไม่ตายกูเก่ง
แม่งเรือผีแม่งเอาเรา ปั๊บซ้ำ
ว้า
เฮ้ยผมชุบ
ไอ้ ขึ้นมาตาย what the fuck
ผีแม่งเอาเรา ปั๊บซ้ำ
ว้า
เฮ้ยผมชุบ
ไอ้ ขึ้นมาตาย what the fuck
ดูแล้วมันรู้แล้วมันเป็นงานไหมเป็นไง
เออไม่เลยตั้งแต่
ยิงมันเพื่อนยิงมันขวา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 
อ้าวเอาอยู่ไหนวะ
ตัดเสาเรือได้มันจบปุ๊บปั๊บตัดเสาเรือมันได้มันจบ เฮ้ยมันเล่นได้เป็นปุ๊บปั๊บมันเล่นได้เป็น ยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมัน เออ
ไม่ถึงว่า
เออ
เฮ้ยมาคุยกับกูก่อน ไอ้เหี้ยเรือผีแม่งก็ ไหนวะ
เดี๋ยวผม
น้ำไม่เข้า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 100% 100% 100%
โอเค
ใหญ่กูขึ้นมานะไอ้สัตว์ใหญ่กูขึ้นมานะแล้วนี่ ไอ้อยากได้กำลังคนสัก60 คนเลยตอนเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่มันเล่นได้เป็นปั๊บมันเล่นได้เป็นเว้ย
พี่ทักมันอยู่หน้าเรานะมันอยู่หน้าเรานะ
โอเคโอเคโอเค ยิงได้ยิงนะยิงได้ยิงนะ
มันอยู่หน้าเราแล้วผมน่าจะยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เบาเรือให้ โอ้ย แม่งมันยิงโดนพังงาปั๊บซ่อมก่อน ผมซ่อมพังงานะ
เชนช็อตไม่โดนวะ โอ้ยไม่โดน
ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวผมยิงให้ดิผมยิงให้มา
ผม หมุนหมุนอ่ะยิงยิงไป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 ผมหมุนอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงก่อนนะ ไม่โดนซ้ายหน่อย เฮ้ย
โดนไหม
อุ้ยเฉียด
อือหือเชื่อเอ้ย
เฉียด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  ซ้ายอีกหน่อยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
งั้นต้องเข้าไปใกล้ๆ เอาให้ชัวร์ดีกว่า
แป๊บนึงพี่ดักหลังเราโดนหลังเราแป๊บนึงนะน้ำเข้าอยู่อะผมออกแล้วนะผมออกแล้ว ผมออกแล้วผมออกแล้ว
ไม่เป็นไรปั๊บไม่เป็นไรรูเล็กรูเล็กรูเล็ก รูเล็กรูเล็ก เฮ้ยผมยิงโดนไปทุกนัดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้ว เออยิงโดนยิงโดนยิงโดน
ไปเลยไปเลย เข้ามันเลย chain shot เราเยอะปั๊บ chain shot เราเยอะมากเดี๋ยวเอาจังหวะชัวร์แล้วก็
โอเคโอเค
เอาใหม่
ขออนุญาต ขออนุญาต เดี๋ยวผมอยู่กับพี่ดักก่อน
เฮ้ยแต่ว่าผมขึ้นเรือมันได้นะปุ๊บปั๊บระยะเนี้ย
เอาปะล่ะอย่าไปปะล่ะอย่าไปปะล่ะเดี๋ยวผมออกให้
เดี๋ยวผมไปปลดสมอมันก่อน
ไปเดี๋ยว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 
ขึ้นได้ขึ้นได้
เย้ ขึ้นแต่ไม่ถึงว่ะ
ถึงเดี๋ยวใช้อันนี้ยิง
ขึ้นได้ไปป่วนสักสามคนอ่ะแล้วก็เอาเลยยื้อยื้อแบบยื้ออะ
โอ้ย skin แล้วว่ะ skin ตึงว่ะ
ขึ้นได้ปะ
skin ตึงว่ะ
มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่สองคนอ่ะสองคนเล็งเรือผมอยู่
แป๊บนึงนะ ไม่ได้ว่ะเพราะว่ามันดักเลยปุ๊บปั๊บ ต้องตัดใบเรือมันก่อน แล้วค่อยว่ากัน มันเดินเรือไม่ค่อยเป็นปุ๊บปั๊บ โอเคเคลียร์ละ
เสาลงเรือเราโอเคทุกอย่าง100%ครับ ให้เรือผีช่วยได้ผมวะเรือผีมันยิงมันอยู่อะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผียิงแล้วปุ๊บปั๊บ
เรือผี เรือผียิงอยู่เรือผียิงอยู่ ผมอยากขึ้นป้อมไปช่วยหรือไม่ก็ตอนเนี้ยเอากุญแจไปฝังก่อนอะ
ปุ๊บปั๊บตีมันตายแล้วเหรอตีบอสตายยัง
ฝัง ยัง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 
ไอ้สรุปไอ้เหี้ยพวกนั้นมาปุ๊บปั๊บ ไอ้ปุ๊บปั๊บมันเป็นเพื่อนกันเหรอวะ
กูสั่ง ผมว่าไม่นะ
ดูดิ
พี่ทักผม อะไรอ่ะมันไม่ยิงกันเหรอ
เออ
เอ้ยแปลกแปลกแปลกๆผมไปคุยหน่อยดิ
จะคุยเหรอซัดอย่างเดียวปุ๊บปั๊บซัดอย่างเดียวค้าไปให้หมดไอ้เหี้ย เอาปุ๊บปั๊บไปแล้ว ด่ามันปุ๊บปั๊บด่ามัน
พี่ทักผมขึ้นเรือมาได้
เฮ้ยปลดสมอปลดสมอปลดสมอ
หมดแล้ว
สวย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 
ตาย
สวยสวยสวยเล่นไปเพื่อนเล่นไป ใบเรือมันหักแล้วใบเรือมันหักแล้วผมตัดได้ กำลังเข้ากำลังเข้า
ตายกระโหลกขึ้นแล้ว กระโหลกขึ้นอีก
มึงตายเฮียมึงตาย เดี๋ยวเลยนะ เล่นไปวบเล่นไปเล่นไปเล่นไปกำลังเข้าใกล้กำลังเข้าใกล้
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ เรือมันรั่วที่หนึ่งเรือมันรั่วที่หนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไอ้เหี้ยแล้วขึ้นเรือไม่ได้ยิงขึ้นด้วย
สมองมันอันนี้ปะสมองมันลงปะ
เรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างเรียบร้อยหมดอยู่ในการควบคุมผม
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ตาย พี่นักไอ้นี่พี่นัก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เออ ไอ้เหี้ยมัวหาของโดดเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่นักก็ สมองมันลงสมองมันลงไปเรือมันหักหักทุกอย่างอ่ะตอนนี้
<laughs> ไอ้น้อง
ผมแหกปากสุดยอดอะตอนเนี้ยโอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ปืนโดปุ๊บปั๊บไอ้เหี้ยเรือผีหัวคุย เอาสมอขึ้นก่อนเพื่อนเอาสมอขึ้นก่อน
เป็นไง โอเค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  เรือผีมันโง่
มึงตายน้องมึงตาย
ล้างเรือโอเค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 
เอาสมอขึ้นนะสมอขึ้นเพื่อน
สมองขึ้นนะสมองขึ้นได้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 ขึ้นอยู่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  ยิงมัน
โดนบางนัด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังไป
โอเคโอเคหันมุมให้ผมด้วย
หันแล้ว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 ค่อยๆหันอยู่ค่อยๆหันอยู่ไปความเร็วความเร็วแล้วนี้ไปไปไป
<laughs>
ไป ไปยิงมัน
สวัสดีครับ
ยิงมันยิงมั
สวัสดีคร บ
นโอ้ยโดน
อุ๊ย ได้อยู่ได้อยู่
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่
ต้องเบาเรือก่อนปุ๊บปั๊บต้องเบาเรือ เบาเรือก่อนเบาเรือก่อน
ไปอยู่
โอเคโอเคแล้วก็หันมุม
แป๊บนึงซ่อมเสาอันนี้แบบ ไม่ทันว่ะโทษว่ะโทษว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มุมสวยมุมสวย
ได้เหรอได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้ ใครมายิงเราวะ
เรือผีปะไม่รู้อะ แป๊บนึงนะผมซ่อม ที่ขับเลย แป๊บนึงนะน้ำเข้า มันมาใช่ไหม
มันปลามันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันปลาไฟใส่ ป่วนได้ไง หักขวานะว่าหักขวานะ
แป๊บนึงนะ
โอเคหักไปหักไป
ขึ้นไปได้ปะขึ้นไปแล้ว ให้ผมขึ้นอีกรอบปะล่ะ
ต้องยิงก่อนต้องยิงก่อน เฮ้ยเสาเรือเราหัก
โอ้ยเรือหัก เสาเรือเราหัก
ต้องหันต้องหัน
ผมเรือไม่ได้วะ
โอเค เชี่ยซ่อมกันไวจัด
มันมีสามคนอะ
หักขวาเลยได้ป่ะวับ
แป๊บนึงนะโอ้ไม่ทันวะ
หัก
โอ้ยแม่งยิงผม
ตายเหรอ
ขับเรือไม่ได้ ยังผมขับไม่ได้ผมขับไม่ได้
โอเคโอเคหักซ้ายก็ได้ยิงขวาก็ได้
มันหักอยู่มันหักอยู่มันหักอยู่
เชี่ยเอ้ยโดนหนักเลย เดี๋ยว
ไม่โดนวะ
ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ปุ๊บปั๊บเรือเรารั่วนะ
อ่า ใช่ผมขึ้นไปป่วนขึ้นไปป่วนนะขึ้นไปป่วน
โอ้โหเรือเราแบบเรือเราจอดมุมเหี้ยมากปุ๊บปั๊บตอนเนี้ย
จริง
มันทิ้งสมอมันทิ้งสมอ
ไม่ผ่านวะ
ไอ้เชี่ยเอ๋ยแล้วกูอ้วกเชี่ยอะไรเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวโอ้ผมตายผมโดนลูกซองยิงข้างล่างโอ้ย
โอเคโอเค
โทษว่ะ
มันตายมันตายมันตาย
น้ำเข้าเยอะอยู่อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต้องทำยังไงก็ได้ให้ออกให้ได้อ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว Evil Potato ทำไมรู้สึกชื่อเหมือนคนไหนอ่ะ Hello Hello can you hear me bro
เฮ้ยชิบหายละ มันขึ้นมาบอกว่ามันขึ้นมา
นะผมก็เกินละ
ปุ๊บปั๊บต้องมาช่วยผมวิทย์เรือก่อนวิทย์น้ำออกจากเรือก่อน
ผมเวละ
โอเคโอเค
ผมเวทอยู่ผมเวทอยู่
มันอยู่บนเรือตัวหนึ่งนะ
ผมไม่เห็นอะ มันยิงลอยข้ามไปลอยข้ามไป ผมเวทอยู่ผมเวทอยู่ผมเวทอยู่
ตามสุดผมตามสุดผมตามสุด
มันจอดนิ่งอ่ะเราต้องหมุนอ่ะเราต้องหมุนอย่างนี้
มันเล่นกับผมสองตัวมันเล่นกับผมสองตัว ไปไหนเราไอ้เหี้ยอีกตัวนึงอะ
มันมีคนยิงลำหนึ่ง
สัตว์เอ้ย
ผมตักน้ำอยู่พยายามตักน้ำอยู่
ไอ้เชี่ยมันจะตายแล้วว่ามันจะตายแล้วมันจะขึ้นทางซ้ายมันจะขึ้นทางซ้ายบันไดซ้าย พยายามอย่าตายนะเพื่อนเดี๋ยวนะกำลังไป
โอ้ยเฮีย ตายหนึ่ง
สวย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 
เอื้อแม่งสองตัวเลือดน้อยโทษ อ๋อโทษอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมกำลังไป
ผม
ไอ้เชี่ยแม่งมัน
น่าจะน้ำน่าจะขึ้นน้ำเยอะอยู่อะ
น่าจะจมละ
น่าจะจบน่าจะแพ้มัน
ไปเลยยังไงเราก็ซัดแม่งแน่นอนไอ้เหี้ยเนี่ยบอกเลยนะ
เออ
มันอันนี้เว้ยมันเดินเรือไม่ค่อยเก่งเลยปุ๊บปั๊บ แต่ว่าจำนวนคนนะมันเยอะกว่ามันเอาจำนวนคนแม่งสู้เรา
ใช่ เราสู้ไม่ได้ เดี๋ยวผมยิงปืนใหญ่ปวดให้ก่อนนะลองวนรอบๆดูก่อนนะ
ยังไงเราก็ต้องตัดใบเรือมันให้ได้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปป่วนปุ๊บปั๊บ ตัดใบเรือ
โอเครับแซบ
ตัดใบเรือทิ้งสมอก็ได้หันมุมยิงก็ได้
ได้ครับรับแซบ คือผมมีซัมมอนกระดูกเหลืออันเดียว
โอเคโอเคเก็บไว้ก่อน ไอ้ปุ๊บปั๊บขึ้นไปได้นะตอนเนี้ย ขึ้นไปได้นะขึ้นไหม
เอา
ขึ้นไปเอา
ได้นะได้นะได้นะ
ขึ้นไปเอาสมอลงอะ
ไม่ถึงว่ะหน้าสูงกว่านิดหน่อย
วายน่าจะถึงนะเพื่อน ได้เอาอันนั้นไปไหมได้เอาฉมวกไปปะ
ไม่ได้เอาไปอะ
แต่น่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง เป็นไงอ๋ออยู่ไกลอยู่ ไอเชี่ยมันรู้ตัวละ
เห็นใช่ปะ
แหมกระสุ
มีตัวในป้อมตัวหนึ่งแน่มีตัวในป้อมตัวหนึ่งมีตัวในป้อมตัวหนึ่ง
นเยอะเลยนะมึง ไอ้สัส
มีตัวในป้อมตัวหนึ่งมีตัวในป้อมบนหัวผมตัวหนึ่ง อ่ะพี่ทักมันไปหา
โอเคปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บต้องกลับมาหาผมนะ
อ่าเฮ้ย บอสแป๊บหนึ่งนะ บอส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 ผมฝังของแล้วปะผมฝังของนะผมฝังของ
ได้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 ของอะไรอะกุญแจบอสเหรอ
กระโหลกบอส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 
แต่ตอนนี้เรือเราโดนแล้วนะ
ไอเด็กเป็ดอยู่อ่ะพี่ทักไอเด็กเป็ดแม่งอยู่
ปุ๊บปั๊บต้องมาแล้วปุ๊บปั๊บ
โอ้
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ผมไปไม่ได้หรอ
ผมตัดเสาเรือมาได้ ผมเล็งคนเล็งคน แม่งชนเฮียชนหินไอ้สัตว์ ยับเลยปุ๊บปั๊บยับเลย เรือเรายับเลย เรือมันก็ยับเหมือนกัน
นั่นผมไม่มีอาหารนะแล้วคือเด็กเป็ดแม่งอยู่บนเกาะสองคนอ่ะ
โอเคโอเค
แป๊บนึงนะไอเด็กเป็ดแม่งอยู่บนเกาะสองคนอะ พี่ทัก มันขโมยของอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ทักเด็กเปรตแม่งขนของอ่ะแล้วคือแม่งมาด้วยกันแน่เลยว่ะ
รีบมาปุ๊บปั๊บรีบมารีบมารีบมามาก่อนมาก่อน
เด็กแตก แป๊บนึงนะพี่ทักไปไม่ได้หรอไอ้เชี่ยคือแม่งแบ่งงานกันขนของแล้วตอนเนี้ย พี่ทักวิ่งไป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 
ตายหมดตายหมดตายหมดต้องรีบมานะปุ๊บปั๊บต้องรีบมานะ
อ่ะคือตอนเนี้ยเด็กเปรตแม่งคือต้องบอกว่ามันแบ่งกันขนของอ่ะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน ผมตัดใบเรือมันได้ยับเลยเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันก็ส่งคนมาสองคนแล้วผมฆ่าไปแล้ว
แป๊บนึง คือแม่งแบ่งของกันจริงอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง คือแม่งให้สามคนมาสามคนตีเรือแล้วเด็กเป็ดแม่งขนของอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ววะ มันขึ้นเรือเชื่อเอ้ย อะไร ปุ๊บปั๊บต้องมาปุ๊บปั๊บต้องมาปุ๊บปั๊บ
คือผมเล่นกับเด็กเป็ด
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
แป๊บนึงนะหามาได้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  ไอ้เหี้ยเด็กเป็ดแม่งขนของอ่ะกุญแจวัดตีแตกอ่ะเออโอเค ก็ลองไปลองไป ผมอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง พลยิงมันตายพลยิงมันตาย
อยู่ไหนอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อน
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่
มันมาละ
ขึ้นมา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 
มึงไปฝึกเล่นมาก่อนไอ้เหี้ยมึงจะมาฆ่ากูอะ
ทำงานกันดีจัดอะไอ้เหี้ยสองลำเนี่ย
มันมาด้วยกันนะดิถ้างั้นนะ
น่าจะดูทรงน่าจะมาด้วยกันมันเปิดไอ้นี่ปะเปิดอะไรปะ
ไม่นะ
งั้นก็แปลว่าเด็กเป็ดอะแม่ง มันเหมือน
หรือว่ามันฉวยโอกาส
ชิงจังหวะ <laughs> มันเหมือนชิงจังหวะตอน
<laughs> แต่มันไม่ยิงนะปุ๊บปั๊บตอนแรกมันไม่ยิงนะ
เด็กเป็ดเปล่าประเทศเดียวกันเปล่า
ไม่รู้สิแต่มันไม่ยิงกันนะ ตอนแรกอะ ทำอะไรของมันก็ไม่รู้
แม่งเอ้ ย
ส่งคนมาสองคน
มันจะเอาเราเลยนะ
ส่งคนมาเรือสองคนแล้วคนขับผมยิงมันตายเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บปั๊บขึ้นได้นะเอาฉมวกไปได้ไม่งั้นผมขึ้นก็ได้หรือปุ๊บปั๊บจะขึ้น
อ่า หรือจะให้ผมเพื่อนเอาไงผมได้เดี๋ยวผมเอาดาบไปเล่ม เดี๋ยวผมเอาชั่วโมงให้เดี๋ยวผมเอาชั่วโมงเดี๋ยวผมชั่วโมง
โอเคโอเค เดี๋ยววนไปก่อน ฉมวกกับดาบโอเคเลยปุ๊บปั๊บคอมโบ
ชั่วโมงกระดาษใช่ปะชั่วโมงกระดาษใช่ปะ
ใช่ ถ้ามันฟันหรือว่าใช้ทูแท็บอย่างเงี้ยกดคลิกขวา กันเอาไว้
มันอยู่ไหนอ่ะ
ทางขวา น่าจะไกลไปนะไกลไปไหมหรือพอดี
ลองดูลองดู เฮ้ยเกือบถึง ต้องเข้าไปอีกสักประมาณ
ฉมวก ฉมวกมันยิงไกลมากนะปุ๊บปั๊บ อันนั้นนะ
ผมไม่ถึงหมด
เดี๋ยวผมขึ้นไป
กำลังกลับเรือ
โอเคโอเค
ผมอยู่บนเรือ ขึ้นได้ปะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
โอเคผมจูกไว้อยู่ผมจูกไว้อยู่ผมจูกไว้อยู่
กำ ลังดูอยู่
มันยิงไม่โดนยังไงยิงไม่โดนหรอก
มาละผมขึ้นมาละ
โอเค สมองอย่างเดียว
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยโหแม่งซอยไวจัด
โอเคผมออก เด็กเป็ดแม่งหยิบของอิ่มเลยอ่ะกูบอกเลย คือเราวนไปยิงเด็กเป็ดเล่นๆกันนะแม่งจอดเรือเล่นๆอยู่นะ
ใช่เหรออ่ะได้นะได้นะ
เออนะแม่งจอดเรือขนของเล่นๆอยู่นะไอ้เหี้ย
อ่ะได้นะได้นะได้นะ วนไปก่อนก็ได้
เออจะดึกก่อนละแม่งคือแม่งขนของเพลินอ่ะผมบอกเลยอะ
วนไปก่อนก็ได้
วนเดี๋ยวกำลังไปหา คือมันไม่ให้ผมเข้าใกล้เด็กเป็ดเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมมันสับไวจังวะ ไอ้เหี้ยนี่สับเก่งมากไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย แต่ผมขึ้นเรือมันได้นะ
ไปเลย ผมออกขวา ผมออกซ้ายไปก่อน เอาอะขอแค่สมองอะ
ไอ้เชี่ยมันซอยไวมากกูปั๊บ มันซอยไวมากไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
老登嘿，下去吧，别上来了。
ไอ้เชี่ยคนจีนปุ๊บปั๊บคนจีนผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่
คนจีนคนจีนเหรอ
ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ไอ้เชี่ยมันเห็นกูไอ้สัส
โอเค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 
ไอ้เชี่ย
คนจีนเปิดโปรเปล่า
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไปยิงมุมไหนวะน่ะ
เปิดโปรเปล่าไอ้เหี้ย มันเปิดโปรเปล่า
ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าโปรหรอก ไอ้เชี่ยแม่ง คนจีนไอ้สัตว์เช่าหนีมา
โอ้ข้างหน้ามันเลยเด็กเป็ดนี่หว่ามันไปโน่นละ อืมพิทักษ์ตอนนี้คือเรือในน่านน้ำมันเนี่ยผมเห็นมีอยู่สามลำรวมเรือเราเด็กเป็ดแล้วก็ ไอ้นั่นแหละ
อ่าฮะ
แต่คือเรือเด็กเป็ดมันอยู่หน้าเรา
อ๋อเห็นละ
เอาลำนั้นก่อนเอาลำนั้น
เอาสมอลงละเอาสมอลงละเพื่อนมันจับได้
โอเคกำลังวนไปกำลังวนไปยื้อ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 ไป
อยู่
กำลังวนไปกำลังวนไป
ข่วยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แม่งเอ้ยแพ้จำนวนคนว่ะ อย่าให้มันได้เล่นได้สบายอ่ะไอ้เจ้าลิ้นพันได้จ้ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ เนี่ยเรือเด็กเป็ด ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อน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 
แม่งเอ้ย
เป็ดไม่ขายของอิ่มอ่ะ กินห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 ิน
ผมบอกเลยว่าริปเปอร์แม่งไม่ได้ขายของหรอกถ้ามันไม่เอาเราจมอะ ถ้ามันไม่ให้เราให้จมไม่ได้อะ มันวนอยู่เงี้ย
ภาวนาเอาคาเคนสักตัวดิตรงนั้นอ่ะจบเลยนะถ้าโดนคาเคนทีหนึ่งอะจบเลยนะฝั่งนู้นอะ
ฮาเคนแม่งพอจังหวะที่ควรมาไม่มา จังหวะที่ไม่ควรมาเนี่ยมาดีจัง คลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเกินไปนะทุกคนแต่ผมบอกกันนะครับว่าบทสรุปของคลิปในครั้งนี้ก็คือไอ้พวกทัวร์จีนเนี่ยมันได้ทำการไปขับเรือวนรอบๆเกาะริปเปอร์นะทุกคนแล้วมันก็ทิ้งสมบัติทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วมันก็ส่งเพื่อนมันมาขายทีละชิ้นทีละชิ้นนะทุกคนแต่ว่าสมบัติไอ้พวกนั้นอ่ะมันราคาไม่กี่บาทหรอกทุกคนมันได้ไปมันก็ไม่คุ้มหรอกผมบอกเลยแต่ว่ามันเสียเวลาผมก็เสียเวลาเหมือนกัน <laughs> ไอ้เจ้าพอมันขายของเสร็จใช่ไหมทุกคนมันก็เปลี่ยนเซิร์ฟเล่นนะก็คือหนีพวกผมแล้วก็ไปเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นเลยเว้ยไม่สู้กับพวกผมไม่อะไรเลย part หน้าเนี่ยพวกผมก็เล่นจากต่อกับคลิปนี้นี่แหละทุกคนแต่ว่าก็คือพวกผมแบบหัวร้อนกันมากนะฮะเจอใครแม่งก็ซัดอย่างเดียวทุกคนเจอกัน EP หน้าทุกคน EP หน้าผมบอกเลยว่าพวกผมแม่งโคตรเลวนะ <laughs> อย่าไปไว้ใจใครนะฮะนะในหน้าน้ำแห่งนี้แม่งโอ้โหอันตรายนะฮะมีแต่คนเหลี่ยมๆนะทุกคนนะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละเจอกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่หลงเข้ามาดูมากนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับผม